น่าอันนี้พี่น้องรห้เราไปเอ็นยังไงว่ะว่าสีงามเป็นแต่หกตักแต่แพงแท้มันจะหักเนาะมากอันนี้นมักเพชรแต่ว่านี่เราพี่น้องมาต่อซื้อเครื่องเป็นกระเทียมหอมบัวพี่น้องอะไรปะเนี่แหยเนี่ยมันนี้ก็อยู่อีกคันหนึ่งคันที่สองอันที่สองเห็นว่าซื้อกระเทียมหอมบัวอันนี้หน่กจมันมากอย่ามักเล่นมักเพชรใช่วหมสีงามขนาดนี้ สามคนพี่น้องเดินสามคนได้แล้วฮะครบแล้วฮะบวบก,กระเทียมไปเอาอย่างอีกใส่อยิ่วด้เออใส่อยิ่กวกระลำขั่วเด้ใสยอย่อิ่วเนี่ยกระลำจัดกระลำอันนี้ก็ใส่เป็นเค็งไปเลยเนาะฟันให้ตัวนึ่งที่เนาะตัวมูยังตัวมูหัวดำานี่ก่อนนะ อืมตัวนั้นแหละจีก้กบาบเลยออกตลาดปั่นผูญิง,งพี่น้องเอ้ยมาอยู่ต่างประเทศเห็นแต่พ่อแม่เขาพาไปบัตหใ่มาแล้วเขาเอ็ดเองไปสามคนงงงงเงี้ยเงีง้งย,ย,ยอยู่นี่แหละน้ำน้ำเสียอยูวเสียมาเสีย,ยอ่ะ บูจัดวะบวจัดวะบวัดน้ำพลังงานวะจัดออจัดตอจัดตีนี่มือนี่มือหักเด้แล้เหนยมมือนะเราตีเขาไหนเอานี้เขาไหนคยมั้ยติบัมาติ๊บัสหน่อยสิสิเ่คือแห้งแท้ติบัพังลงกันยันได้ไม่บอซื้อนสีแดงนี่หนเรานี่นี่นะ มันจะจ่ายนี่นะครับจ่ายเลยบ่พอจ่ายตีบ่จ่ายก็ลบเลย đ y บวกได้บวกได้ไปๆฮะเบิ่งๆๆไปหยังโอ้ตายหอมบัวฟุออบัวบัวอืมอบัวเอ้ากะลกะลโย เออกระลำร้อยสี่สิบสี่เทียมนะอะไรอะไรอีกสี่สิบหกมาซื้ออันนั้นอีกเนาะทุกคนเป็นเทือกอืมจ้ะพ่อสามโลหะอ๋อ Tại sai, sai, vì lạp màn hình này, đầy xịn lạp màn hình này Đầy xịn hồng nương, thấy không? Đầy xịn hồng nương Nói chung là đầy xịn lạp màn hình này Đó là xịn xin mã hình Đó là xịn má là เบอร์ที่เอาเป็นเครื่องในเครื่องในคูนขณนาทุกคนอยู่หาดนี้แห้งสดๆเลยนี่ก็เข้ามาเอาอันนี้เนาะทุกคนมันเป็นเป็นแบบเอ็นเนาะทุกคนเอ็นงวัวเจ้าเอ็นอันนั้นก็จะเป็นแบบเป็นเครื่องหมูเครื่องก็จะมีหลายอนกะ็มระบอกนะูเนาะพี่มา มักเล่นตรงไม้กับขาดได้ทุกคนอ่านบอกไม่บาทเอาานที่สามน้องไอซื้อหอมอีกครั้งหนึ่งหมัมกเนาะตัวสดๆไม่ไหมใช่เนาะเนี่ยเยาะหลายเลยมีครบมีรถน้อย Còn cái bọn nào không Ừ, hóa đẹp, hóa đẹp, này này Mình chuẩn ốc oh, ngà mượn đây, xưa phải may hả? Xe vương khó đẻ hả? Không phải Có hỏi... ngay nữa Tư phép hả? À? Ừ. Phải nhanh nha Hóa đấy, lại <laughs> ซื้อมีก่อนซื้อมีก่อนซื้อมีก่อนเชียวเอากระตาไม่เชียวเอากระตาดูจัดมีก่อน,เ,เ,นเออเอาสิบห่อจัดสิบหอกินง่ายซื้อไปไว้ คิดพอเออขามีเล่าสิงไทยแลนด์ไปสิบมิ้นตอย่าพูดเนี่ยเนี่ย ห้านที่สามมีน้องอได้สามห้านแล้วตัวนี้นะจ่ายเงินใบเลยนะเ<ะ>นี่ยนาริส,รส,สก้อยกันใบามาคาใจดีมาคาก็ง,งามใจดีต้นเลยมาตลอดเนาะ khảaประจำ, khảaประจำ, hửm, thôi, lười lục nưng, lười lục nưng, ờ Elsa bông nhỉ? Yuเหนี่ย, thấy không? Tốt, Elsa bông Tố. đẹp Здравствуйте. đi Как đi дела? Да. Давай, еще. đó, Да. Чуть-чуть сегодня. Ката, да. Ммм, чё, фэн дай, фэн дай, фэн chưa bao bát hảo chưa bao ừ, hảo chưa bao bát chưa bao bát chưa bao hơn chưa bao bát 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 chưa เย็นๆน้อยหนึ่งอากาศพี่น้องเอ้ยเป็นเย็นๆน้อยหนึ่งวัานอาทิตย์ในตลาดก็คนหลายพี่น้องเอ้ยซื้อกำมือนซื้นเงินล้านหนึ่งประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมาตลาดสามสี่พันสี่พันรูเปิลกระทืบเงินกีบเ่าล้านหนึ่งถ้าเป็นเงินบาทก็ซื้อซื้ออยู่อันพันปลายพี่น้องพั 1, 300, 1, นสามร้อยพันสี่ร้อยบาท ตลาดหนึ่งอาทิตย์กุมอยู่ห้าหกคนเส้นทางใส่ชีวิตในรัเสเซียพี่น้อง้ถาถุกคนมากคลิปบ้านนาะใสชีวิตในรัเสเซียพี่น้องเลยฝากเป็นกำลังใจเด้อครับสมเข้ามาฝากครับส o โฆษณาให้เด้อพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาเพื่อเป็นต้นทุนให้พวกเขาได้มาตลาด โมโมก้าซิเันบุญใหญ่ของรัสเซียพี่น้องเลยแปดสิบปีครบฮอบต้นไม้กับน้องปงใบอ่อนๆพอดีคัะปงได้ประมาณสามสี่มือหนึ่งได้นี่กำลังขักกำลังสุ่ซื่นกาดกำลังซื่นบานในดินแดนรัสเซีย